สวัสดีพบกันอีกแล้ว และนี่ไม่ใช่รายการ หนึ่งร้อย วัน แต่เป็นรายการ Reweb underscore g ฮะทำไมชื่อมันแปลกๆอย่างเนี้ยใครคิดชื่อรายการออกมาดิ ผมผมเองครับ ชื่ออะไรเนี่ย ไม่มีดีกว่านี้แล้วหรือไง และรายการเมื่อกี้ได้เมื่อกี้เลยครับ มันหมายถึงรีวิวเกมเว็บหรืออะไรประมาณนั้นครับ อย่าทำอะไรผมเลย ไปคิดมาใหม่รอบหน้าด้วย แม่งตั้งชื่ออะไรเนี่ย รายการเริ่มมาก็บรรลัยแล้วไง แม่งเอ้ย เออ นั่นแหละ Reweb underscore g เป็นรายการที่เราเคยทำไว้เมื่อนานประมาณ สี่ เดือนที่แล้ว แล้วก็วันนี้เราจะนำกลับมาทำอีกรอบเพื่อให้ช่องไม่ว่างเกินไป และเกมที่เราจะมารีวิวแนะนำกันในวันนี้ก็คือ Deepest Sword เกมที่จะให้เรารับบทเป็นอัศวินตัวน้อย เอาดาบไปแทงไปเสียบ ไปแยง ใครเขียนสคริปต์อีกแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาเป็นว่าเอาดาบไปเสียบมังกรแล้วกันครับ ที่เป้าหมายของเกมนี้ก็มีแค่นั้น และเป็นมิตรกับผู้เล่นสุดๆแน่นอน ผมสัญญา ไม่มีมอนระหว่างทาง ไม่มีบอส ไม่มีกับดัก มีแค่คุณกับดาบ และก็เนินหินนิดๆหน่อยๆ และเป้าหมายสุดท้ายของคุณคือมังกร เกมนี้มี ห้า ด่าน ที่แต่ละด่านจะเพิ่มขนาดความยาว แต่ไม่ใหญ่ให้ดาบของคุณ ไปในทุกๆด่าน และก็เพิ่มขนาดความยาวและใหญ่ในด่านไปในทุกๆรอบที่เล่น เช่นกัน ที่เกมนี้พัฒนาโดยทีมผจญภัยจักรวาลหรือ Cosmic Adventure Squad ที่การรีวิวในทุกๆจักรวาลทุกๆมิติและทุกๆแพลตฟอร์มเป็นแง่บวกเป็นอย่างมากแบบล้นหลามเลยทีเดียว และเกณฑ์การตัดสินเกมนี้ว่าควรเล่นต่อหรือไม่ควรเล่นต่อเราจะตัดสินผ่านกรรมการทั้งสามท่าน ซึ่งประกอบด้วย ผมผมผมที่จะให้กรรมการเรานั่งดูคนที่เราจะพามาเล่นเกมของเรา และตัดสินเกมนี้หลังเล่นจบว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ในทุกๆด่านและเชิญพบกับผู้เล่นจาก Terraria ร้อยวันเลยศูนย์ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ยังตบบอสอยู่เลย นี่บ้านหรือเปล่า เออ มึง มึงเอากูกลับบ้านเดี๋ยวนี้ อ่าอ่าอย่าพูดมาก มีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไป เล่นเกมไปแล้วเดี๋ยวจะพากลับที่ภารกิจเดิมเอง เข้าใจไหมเนี่ย
Five minutes later.
โอ้โหเจ๋งสุดๆไปเลย ไปไปกลับที่เดิมของเองต่อ ทำหน้าที่ต่อด้วยล่ะ ไม่งั้นไม่ได้กลับบ้านหรอกนะ อย่าลืมตรงนี้ เอาละหลังจากเล่นจบแล้วเชิญกรรมการวิจารณ์ได้เลยครับ เริ่มจากท่านนั้นก่อนเลย ผมสตอจากมิติทั่วไปสตอพื้นบ้านนะนะ ความน่าสนใจของเกมนี้น่าจะอยู่ที่การผ่านด่านแล้วมั้งครับสำหรับผมที่ชอบการท้าทายแล้วถ้าลงไปเล่นคงอึดอัดแน่ๆถ้าจะเลิกไปแล้วทำอย่างอื่นนะนะเกมนี้ก็ทำให้ผมอยากชนะงอมแงมแน่ๆแถมมีมังกรอีกใครจะไม่ชอบมังกรล่ะจริงไหมเนี่ยแถมยังจะได้เสียบมังกรอีกเฮ้ยแค่คิดก็อยากจะเสียบแล้วรวมๆแล้วผมให้เจ็ดละกันหักสามเพราะมันเสียบมังกรได้แค่ห้ารอบผมอยากเสียบมังกรได้เยอะกว่านี้นะนะแล้วก็อยากได้ดาบยาวกว่านี้ด้วย เป็นโรคจิตหรือไงวะเนี่ย ผมตอตี้ที่ชอบเล่นเกมจากมิติทั่วไปเหมือนกันนะนะ แนวเกมสินะ ผมก็เป็นคนที่ชอบแนวเกม เอฟ พี เอส กับเกมแนวโซด้วย เกมนี้เป็นเกมแนวตะลุยผ่านด่านสไตล์เดินข้างแนวอินดี้แบบอินดี้อ่ะให้อารมณ์เหมือนมาริโอไม่มีอะไรมาพุ่งใส่หน้าคุณเยอะ เพราะมันไม่มีเลยต่างหากเพราะจากที่ดูแล้วแค่แบกดาบไปเสียบรูมังกรก็ยากแล้ว มันเลยเป็นความสนุกในแบบของมันเอง น่าสนุกนะ น่าลิ้มลองดี ผมให้เก้าแล้วกันหักหนึ่งเพราะมันไม่มีอะไรพุ่งใส่หน้าเลย ผมต้องการความยากมากกว่านี้ นี่เป็นโรคจิตหรือไงเนี่ยอะไรพวกมึงวะเนี่ย เอ่อผมเป็นสตอนักวาดรูปจากมิติทั่วๆไปเหมือนกันแล้วมั้งไม่รู้ว่าพอเขาไปหยิบผมมา ผมเป็นนักวาดรูปเกมผมไม่ค่อยเล่นด้วยจะตัดสิน art style ของเกมแล้วกัน เกมนี้เป็นเกมแนว Pixel Art สอง มิติ ซึ่งจากที่ดูๆแล้วมันก็น่ารักดีนะสำหรับเจ้าตัว art อัศวินเรากับ art มังกรทำออกมาเยี่ยมเลยแหละ น่ารักดีด่านก็ดีไซน์ออกมาให้อยู่ในถ้ำก็ถ้ำอะนะ ดีไซน์ออกมาก็ถ้ำดีเหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่าให้ art สวยแล้วกัน เพราะผมก็ชอบแนว แปด บิตอยู่ด้วย ใช่ให้ แปด นะ หัก สอง เพราะหน้ามังกรอยากได้หน้ามังกรฟินมากกว่านี้ อะไรวะเนี่ยกูเอาใครมาเนี่ยเอ่อผลรวมเป็น ยี่สิบสี่ คะแนนเต็ม สามสิบสำหรับคนที่ไม่มีอะไรจะทำแล้วก็อยากที่จะลอง art น่ารัก gameplay สนุกสนุกน่าสนใจ ทางเราก็ขอแนะนำให้เล่นเดี๋ยวนี้สำหรับใครที่ลองเล่นแล้ว มาเม้นข้างใต้ช่องคอมเมนต์ได้ว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่สำหรับไอ้หนุ่มคนเมื่อกี้จากมิติ Terraria ร้อยวันคลิปที่แล้วใช้เวลาไป สิบ นาที แล้วคุณล่ะใช้เวลาไปกี่นาทีก็อย่าลืมเม้นให้ผมรู้กันด้วยว่าคุณเก่งแค่ไหนสำหรับวันนี้เจอกันครับ